I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก็กราบสวัสดีมิลานักปั่นกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาฮะวันนี้ก็มาลุยกันในค่าย PG กันเหมือนเดิมผมเข้ามาอยู่กันในเกม Fortune mouse ผมหรือไอ้หนูทองคำกันเองนะคุณผู้ชมก็ หลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วไม่ขอพูดอะไรมากมายแล้วกันคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับผมก็ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนครับผมไม่แนะนำให้ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับผมมาคุณผู้ชมวันนี้ก็มาลุยไอ้เจ้าหนูกันดีกว่าเออก็เมื่อกี้เพิ่งจัดเจ้าเสือไปนะเออ <laughs> ขอวนไม้หนูหน่อยไปวันนี้ขอปั้นเบาๆคุณผู้ชม ขอปั้นไป bet ห้าเบาๆคุณผู้ชมเออ ก็มีหลายคน request มาผมอยากดูแบบ สายปั้นทำคลิปแบบปั้นหน่อยแอดอะไรโอ้โหมาเดี๋ยวจัดให้เลยวันนี้มาเอาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ไอ้หนู ไอ้หนูแจกวายมาแล้วจังหวะนี้ขอเลยสวยแล้วกันเออเอาใจคนดูหน่อยเว้ย เอาใจคนดูหน่อยเว้ยไอ้หนู เอ้ยยัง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  ขอแบบเต็มเต็มดิ ขอแบบเต็มเบล โอ้ยอะไรครับเนี่ย ลุ้นจะตัวเก่งหมดแล้วโอ้โหไม่แล้วคุณผู้ชมไม่น่าเต็มแล้วแบบนี้ ไม่เป็นไรครับผมเออก็ถือว่าเปิดหัวได้สวยงามคุณผู้ชมลุยกันต่อฮะเอาแล้วช็อตนี้สวยงาม ไปลุยกันต่อครับผม ก็สำหรับใครที่อยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมเออ คอมเมนต์พูดคุยทักทายก็ได้ครับผมใครที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อ ไปฮะ ช่วงนี้ก็ขอ จัดแต่ค่าย พี จี ก่อนแล้วกัน อืม ผมยังไม่ลงลงค่ายอื่นเลยมั้งเนี่ย มาไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลงแล้วมา ไหนๆก็มาแล้วมาไปจัดไปเต็มๆโอ้โหแล้วสวยงามคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โห หนึ่งเค ฮะอะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงครับเนี่ยไปขอเพิ่มเลยแล้วกันคุณผู้ชมไปเบ็ดยี่แล้วกัน เออให้มันได้อย่างนี้ดิวะไอ้เจ้าหนูมาอีกหรือเปล่าเอ้าโอ้โหแล้วแจกวายรัวๆฮะ เฮ้ยแบบนี้แจ๋วว่ะคุณผู้ชม ขอมาบ่อยๆนะ ขอมาบ่อยๆนะเฮ้ย ส้มก็ได้มาขอเต็มๆโอ้โห อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่ขอเต็มเบล ถุงทองปะโอ้โหยังว่ะคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่เต็มมีส้มมาขั้นไม่เป็นไรคุณผู้ชม ก็ถือว่ายังโอเคเออพันสองปะลุยกันต่อครับผม ก็อย่างที่บอกไว้เลยนะคุณผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามเด้อรับชมความบันเทิงกันเท่านั้นเด้อครับเด้อโอ้โหแล้วจังก้อนโตจังหวะนี้ ลุยกันต่อฮะ โหวันนี้น่าจะปั้นขึ้นว่ะคุณผู้ชม โอ้แล้วมาอีกแล้วก้อนโต เฮ้ยวันนี้น่าจะปั้นขึ้นว่ะ เอาจริงก็ถือว่าโอเคแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วมาช็อตนี้เฮ้ยเกินไปแล้วไอ้หนู เฮ้ยไอ้หนูมันเกินไปแล้วว่ะ โอ้โหอะไรจะบึ้มบ้ามซัมเบ้ขนาดนั้นคุณผู้ชมโอ้แล้วมาต่อเนื่องเลยเฮ้ยช็อตนี้ เฮ้ยทีเด็ดเลยว่ะหนูทอง เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่นเสือมานะ โอ้โหแล้วมาโอ้โหเมกาคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้ผมเพิ่งออกจากเกมเสือมานะ คลิปนี้ก็น่าจะลงต่อกันเลยโอ้โหแล้วมารัวๆเลยว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ตั้งแต่ผมเล่นมานี่มาดีสุดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเวลานี้เป็นเวลาของมันวะคุณผู้ชม มาสวยๆไหนๆก็คุยไปละเออมาให้สมคุยหน่อยดิหนู ไอ้หนู ไอ้หนู เฮ้ย โอ้โห ให้ลุ้นอยู่เรื่อยโอ้โห ให้ลุ้นอยู่เรื่อยถุงเออเรียบร้อยคุณผู้ชม ก็มาดิครับเออหวานเจี๊ยบ โอ้ยถือว่ามาดีนะคุณผู้ชมเอาไงต่อดีจะหยุดด้วยปะ ผมก็ไม่อยากไปต่อแล้วถือว่าปั้นมาก็โอเคแล้วนะคุณผู้ชมสวยๆเลยนะเนี่ย เอาว่าไม่ไปต่อดีกว่าเนาะเออก็ถือว่าโอเคแล้วหวานเจี๊ยบละไป ผมก็เริ่มเจ็บคอแล้วคุณผู้ชมจะขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย